ประเด็นเล่ห์เหลี่ยมกลของกัมพูชาที่พยายามจะใช้โลกล้อมไทยนะคะเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะเรามาเติมเต็มประเด็นนี้เพิ่มเติมนะคะช่วงนี้จะคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีอาจารย์ปัญญาครับ
สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับคุณสำราญท่านผู้อำนวยการครับ
ครับคุณหมิวด้วยนะครับอาจารย์ก็ดูแล้วกระบวนท่าของกัมพูชาในเชิงกลยุทธ์ใช้ กฎหมาย ของโลกให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนี่ทำได้ค่อนข้างเร็วไหมอาจารย์
คือเราต้องเข้าใจว่า ทั้งหมดเนี่ยเมื่อเราดูตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับที่มีการปะทะกันที่สามเหลี่ยมมรกตช่องบกนะครับความจริงก็ย้อนหลังไปอีกหน่อยก็คือถึงตอนที่มีการเผาศาลาใช่ไหมครับที่เหมือนกับว่าสร้างแล้วเพื่อจะร่วม
สาติมุก
เหมือนกับว่าบนพื้นฐานของความพูดคุยกันสันติภาพลาดตระเวนด้วยกันเจรจากันอะไรเงี้ยถูกเผาไปแล้วก็เริ่มปะทะกันที่ช่องบกตั้งแต่ ยี่สิบแปด
ครับ
พฤษภาคม นะเมื่อดูสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราก็ทราบไปว่าเจตนาของฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาต้องการ เหมือนกับใช้เขาพระวิหารโมเดล
ใช่ใช่
ผมสรุปไปอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้ามีการไอ้ตอนตอนปีสองห้าสี่มีการปะทะกันเนี่ยนะครับเขาก็เอาเรื่องไปฟ้องศาลโลก
ครับ
นะครับแม้ว่าเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกอีกแล้วนะครับแต่ว่ามันคือคดีเดิมที่เราเคย ยอมรับอำนาจศาลโลกในคดีนี้ก็เลยเอาไปขึ้นใหม่ ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเขาก็ชนะในครั้งที่สองในปีห้าหก นะครับผมก็สรุปว่าเขาต้องการที่จะใช้โมเดลเดียวกัน คือเขาพระวิหารโมเดลเนี่ยนะครับมาที่ปราสาทตาเมือนธมตาเหมือนโต๊ะตาควายแล้วก็ช่องบก
อืม ใช่
นะครับทีแรกก็นึกว่าเท่านี้นะครับเพื่อเอาไปขึ้นศาลโลกนะทีนี้พอศาลโลกเอ่อ เราไม่ยอมขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็ เอ่อไปร้องที่ ยู เอ็น เอส ซี นะครับหรือว่าคณะ
ครับ
มนตรีความมั่นคงของสหประชาชาตินะครับเข้าใจว่าเขาก็คงต้องการให้คณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยส่งเรื่องไปที่ศาลโลก
อืมครับ
ทีนี้ผมก็ทีแรกก็คาดการณ์ว่าคงจะปะทะกันเพื่อเอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกให้ได้อะทีนี้คือถ้าไทยไม่ยอมขึ้นก็จะผ่าน ยู เอ็น เอส ซี
อืม
นะฮะทีนี้พอก็เดาว่าการปะทะกันก็คงจะมีแค่ตรงเทือกเขาพนมดงรักเท่านั้นคือสี่จังหวัด นะครับ ของไทยที่อยู่เหนือเทือกเขาพนมดงรักนะครับเพราะสันปันน้ำคือตามสนธิสัญญากับฝรั่งเศสเนี่ยนะครับในปีสองสี่สี่เจ็ดเนี่ย นะครับใน จังหวัดข้างบนเนี่ยคือมันมีเจ็ดจังหวัดถูกไหมครับ
ครับ
จังหวัดข้างบนเขาพนมดงรักก็ไล่ไปนะครับตั้งแต่ตะวันออกมาตะวันตกก็อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สี่จังหวัดเนี่ยสาม
ครับ
สามร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรเนี่ย
อืม
นะครับก็เข้าใจว่าปะทะแค่ตรงนั้นแต่ก็แปลกใจนะครับเพราะมีการมามา มา มีเรื่องที่จังหวัดตราดด้วย
ใช่ครับ
ผมว่าเอ๊ะทำไมต้องไปทำที่จังหวัดตราดเพราะจังหวัดตราดไม่ได้มีปราสาท
อืม
ก็เลยเข้าใจเลยอ๋อที่แท้ต้องการเอาเรื่องความขัดแย้ง นะครับจากสามปราสาทเนี่ยนะครับหนึ่งช่องบกเนี่ยมาที่ทางทะเลด้วย
อืมอืมอืม
เพราะทางทะเลมันมีประเด็นเรื่องเรื่องเรื่องของผลประโยชน์ที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ อ่า ครับ
ก็เลยเข้าใจว่าเขาต้องการตรงเนี้ยนะครับเอาเป็นเรื่องที่ ไปเอาคน คนกลาง นะครับหรือเอาสหประชาชาติก็แล้วแต่หรือศาลโลกก็แล้วแต่มาดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ครับเอาละทีนี้ใน
ก็เลยก็เลยอ่านเจตนาออกหมดทีนี้แต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ว่าโลกล้อมไทยเขาก็วิธีการเขาผิดไงฮะ
อ๋อ
ผิดคือว่าเอ่อ พอมันเกิดเรื่องกับระเบิดขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้ผิดที่หนึ่ง
อืม
เพราะการวางกับระเบิดเนี่ยมันผิดสัญญาอนุสัญญาออตตาวาอยู่แล้ว
ครับ
เพราะการระเบิดก็ห้ามใช้หลักฐานก็ชัดเจนอยู่ในฝั่งไทยแล้วก็ไม่ว่าใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นหรือหนึ่งต่อสองแสน ใช่ไหมครับอันที่สองเนี่ยนะครับเอ่อเขายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยใส่ทางฝั่งไทย
อืม
แล้วบ้านเรือนหรือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับเอ่อที่ถูกยิงใส่เนี่ยนะครับร้านสะดวกซื้อเนี่ย นะครับก็ไม่ใช่อยู่ติดชายแดนนะครับ
ครับ
อยู่ห่างจากชายแดนมาก็เข้าใจว่า ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรอ่ะ
อย่างน้อยยี่สิบสามสิบกิโลใช่ครับ
ใช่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 ฮะส่วนไอ้อนุสาวรีย์ตาอมเนี่ยนะครับที่บอกว่าฝ่ายไทยไปยิงใส่เขามันอยู่ตรงชายแดนพอดี
อืม
คือหมายถึงว่าการยิงเข้ามาใส่บ้านเรือนคนเนี่ยนะครับซึ่งไม่ใช่ทำให้ทหารเลยนะฮะ มันเป็นเรื่องผิดมันเป็นเรื่องผิดแน่ๆนะครับ
ครับ
ผิดทั้งอนุสัญญาเจนีวาผิดทั้งธรรมนูญกรุงโรม
อืม
นะครับธรรมนูญกรุงโรมคือธรรมนูญที่ประเทศต่างๆเอ่อร่างทำขึ้นตกลงขึ้นมานะครับเพื่อมีศาลอาญาระหว่างประเทศ
อืม
ซึ่งซึ่งหนึ่งในสี่เรื่องนี้นะครับคืออาชญากรรมสงครามนะครับถ้าหากก่อขึ้นมาก็ไปฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศได้อาชญากรรมสงครามคือการปฏิบัติการทางทหารที่มีเป้าหมายเป็นพลเรือนนะเป็นบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม
คือ กัมพูชาทำผิด นะครับกฎหมายระหว่างประเทศในสองเรื่องใหญ่ๆนะครับว่าง่ายคือวิธีการเขาเนี่ยผิดกฎหมายระหว่างประเทศไปมาเนี่ยนะครับโลกล้อมไทยเนี่ยนะครับเขาต่างหากครับที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยผม
ครับครับ อืม
เรื่องของการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยนะครับผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นกระทรวงต่างประเทศก็บอกเขามีหลักฐานก็จะกลายผิดเรื่องที่สามเข้ามาฮะ
ทีนี้อาจารย์
นอกจากนี้จะมีเรื่องการลุกลานอะไรไม่ก็เป็นข้อตามมาครับ
ใช่ใช่ ทีนี้อาจารย์เนี่ยอาชญากรอาชญากรรมระหว่างประเทศของของโลกอะนะสงครามนี่ ที่ตอนนี้มีข้อเสนอว่าเราควรจะลากกัมพูชาลากฮุนเซนนี่ไปขึ้น ไอ ซี ซี ศาลอาญาระหว่างประเทศนี่แต่เราไม่ได้เราไม่มีปฏิญญากับตรงนั้นอยู่ใช่ไหมทำได้ไหม
ครับ คือกัมพูชาเนี่ยถ้าไม่เขาไม่อยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่ได้
อ๋อ
แต่พอดีกัมพูชาเนี่ยเขา เขาลงนามครับเขาอยู่ในภาคีของของ ไอ ซี ของ ไอ ซี ซี ฮะ
อ๋อ
International Crime Criminal Court
ครับ
กัมพูชาเขาอยู่ฮะ
เขาอยู่เรา
เราเนี่ยไม่ได้อยู่ฮะ
เราไม่ได้อยู่ใช่ไหมอืม
เราไม่ได้อยู่เขาเราเราเกือบจะอยู่ฮะเหมือนกับอยู่ระหว่างว่าจะให้สัตยาบันไหมเนี่ยเราไปลงนามแต่ไม่ให้สัตยาบันไง
อ๋อยังไม่ให้สัตยาบันอืม
เราอยู่ไม่ เราจะไม่ให้สัตยาบันคือเราเหมือนกับเราไม่ใช่ไม่อยู่แต่อยู่ก็ยังไม่อยู่มันอยู่ระหว่างมันอยู่สถานะคล้ายๆกับอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้สัตยาบันไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยทางการคือถือว่าเรายังไม่อยู่แต่ว่า
แล้วก็
สามารถจะไปร้องได้ครับเป็นเรื่องๆไป
อ๋อไปร้องได้ใช่ไหม
ทีนี้ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณตำรานครับ
อ่า
คือเราต้องเข้าใจนะว่าปัญหาเนี่ยที่เราเกิดขึ้นมันคือปัญหาของรัฐบาลกัมพูชา
อืม
นะครับคือมันเป็นเรื่องการเมือง นะครับผมพูดข้อต่อมาว่าฮุนเซนทำไมต้องการสามปราสาทหรือว่าพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่มีทรัพยากร ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้นักวิเคราะห์ก็ตรงกันหมดนะครับว่า ฮุนมาเน็ตเขาก็ต้องการสร้างผลงานแล้วก็สิ่งที่สมเด็จฮุนเซนทำมาตลอด ตั้งแต่เป็นนายกอยู่สามสิบแปดปีเนี่ยคือคือถ้าหากว่าผลงานในประเทศมีปัญหาขึ้นมาหรือมีเรื่องปัญหาภายในก็จะเอาเรื่องชาตินิยมนี่แหละ นะครับแล้วก็โดยมากหันไปหันมาก็มาเอาไทยเนี่ยเป็นศัตรูทุกทีเพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิดความชาตินิยมแล้วก็ทำให้ฮุนเซนเขาใช้ตรงเนี้ยนะครับในการที่ทำให้เขาอยู่ในอำนาจต่อวิธีการที่เขาใช้มาตลอด แล้วก็ฮุนมาเน็ตได้เข้าใจว่าผลงานเขาก็อาจจะไม่เป็นที่ประจักษ์แล้วก็อาจจะมีปัญหาภายใน
ครับ
หลายต่อหลายประการในการสร้างผลงานก็
อืม
ก็คงจะเอาเรื่องนี้แหละครับมาทำให้เกิดเป็นผลงานเพราะว่าใช้โมเดลของพระวิหารที่ทำสำเร็จมาเอามาใช้ต่อ
อืม
นะครับก็วิเคราะห์ได้แบบนั้นนะครับทีนี้ข้อที่เขาพลาดเนี่ยก็ที่ผมผมบอกไปครับไอ้การที่เราต้องเข้าใจว่าปัญหาของเราเนี่ยคือคือรัฐบาลกัมพูชา นะครับที่เป็นฝ่ายใช้วิธีการที่หนึ่งคือกับระเบิดสองคือยิงจรวดใส่บ้านเรือนประชาชนของเรา ขณะที่เราเนี่ยเป็นการตอบโต้ไม่ใช่ตอบโต้สิป้องกันตัวนะครับซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับครับ อืม
นะครับเอ่อ เรายิงใส่เขาเนี่ยนะครับที่เป็นเครื่องบินเนี่ยก็เป็นการยิงใส่ฐานจรวด
อืม
นะครับที่ทำการทางทหารของเขาที่ยิงจรวดใส่เราอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อยู่ในสิทธิของการป้องกันตัวเองนะครับเอ่อแต่ของเขาเนี่ยมันคือ การพาทีนี้ ผมเรียนว่าไอ้การหยุดยิงเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นเรื่องดีนะครับที่หยุดยิง
อ่า
นะครับเพราะว่าผมเรียนว่าเราต้องเข้าใจว่าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นลุกลาน นะครับพี่น้องประชาชนที่แบบ เอ่ออยากจะแบบให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะไรเงี้ยผมเรียนว่ายุค ห้ามขัดกันนะครับ ใครลุกลานก่อนก็ผิดอยู่แล้ว นะครับเราเนี่ยป้องกันตัวเองป้องกันชีวิตประชาชนใช่ไหมครับ
เราเรารู้สึกเหมือนว่าเราถูกกระทำมากกว่านะอาจารย์ปริญญาแต่กลายเป็นกลายเป็นว่าเรา
ไอ้ไอ้เพราะ ผมพูดอย่างนี้คือผมหมายถึงว่าทางทหารเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
ทางทหารเนี่ยหยุดยิงก็ดีแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งก็ผิดหลายข้ออันนี้คือประเด็นผมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่เข้าใจตรงกันแต่นี่พี่น้องประชาชนเขารู้สึกว่าเราโดนกระทำเยอะแต่เรารู้สึกเหมือนเป็นผู้ร้ายกลายเป็นเพลี่ยงเพลี่ยงพล้ำในสายตาของชาวโลกอาจารย์คิดว่ามันจะเป็นขนาดนั้นไหม ตอนเนี้ย
คือคืออย่างนี้ฮะคือผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องพูดว่า ทางรัฐบาลเราเนี่ยนะครับก็ดูจะ เหมือนที่วิจารณ์กันแหละครับเราจะช้ากัมพูชาเข้าไปก้าวหนึ่งเสมอ
ครับ
ในเรื่องการต่างประเทศแต่ว่าไอ้กัมพูชาเข้าไวกว่าเนี่ยเขาก็ไวกว่าแบบเป็น fake news หลายเรื่อง
อืม อ๋อ
นะ fake news จะๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการมากล่าวหาประเทศไทยเนี่ยนะครับเอาเครื่องบินมาปล่อยสารเคมีที่เป็นแก๊สพิษใส่ประชาชนของเขา
อืม
อันนี้มัน fake news แท้ๆเลยเพราะว่าเครื่องบินภาพประกอบมันก็เครื่องบินของอเมริกานะครับที่ไปดับไฟป่าที่ลอสแอนเจลิสอันนี้ฝรั่งดูเขาก็รู้
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ เออ
แล้วทีนี้ผมคิดว่ากัมพูชาเขาดูเร็วไงฮะเขาพาทูตทหารถึงสามประเทศ นะครับอยู่ในมนตรีเขามันคงสามประเทศแล้วอาเซียนทั้งหมดเนี่ยนะครับไปลงดูพื้นที่ที่ที่อนุสาวรีย์ตาอม
อืม ใช่ครับ
เมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่
ขณะที่เราเนี่ยยังยังเหมือนกับ กำลังนัดอยู่หรือมั้งใช่ไหมดูช้ากว่าแต่ผมพูดอย่างนี้นะครับ
พวก ของพวกนี้ของเราไปเก้าโมงครับ
อ่าพรุ่งนี้แล้วนะอ่า
อ่า
ทีนี้ของเราเนี่ยดู ผมพูดอย่างนี้นะครับว่า ของเราได้เปรียบกว่าตรงไหนรู้ไหมครับ
อืม
ทำไมเขาพาไปดูได้แค่อนุสาวรีย์ถูกถูกยิงพังอ่ะ
อืมอืมครับครับครับ
ทำไมไม่พาไปดูบ้านเรือนประชาชนหรืออะไรที่เขาจะกล่าวหาเราว่าเราเราไปลุกลานเขา
โอเคครับ
ก็แปลว่านี่คือมากสุดของเขาแล้วคืออนุสาวรีย์ถูกยิงพังใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับอาจารย์ครับ
เขาพาไปดูอย่างอื่นไม่ได้เพราะเราทำลายแค่เป้าหมายในการทหาร
ใช่ใช่
นะฮะ ทีนี้เอาอนุสาวรีย์ถูกยิงพังเนี่ยเราก็มีข้อต่อสู้ด้วยซ้ำไปว่า
ครับ
เออจริงๆแล้วถูกเขายิงปืนใหญ่เนี่ยนะครับมาโดนเองเพราะมันดูถึงชายแดนพอดีไง
ใช่ใช่
อนุสาวรีย์ตาอมเนี่ยผมไปดูแผนที่ Google มันตรงนั้นพอดีเลยชายแดนเป๊ะเลย
โอเคอาจารย์ครับมีอีกหลายประเด็นทีเดียวไว้รบกวนโอกาสหน้าอาจารย์ปริญญาครับ
นะครับ ครับ ก็ต้องใช้ความจริงใช้กฎหมายให้เราใช้ความจริงในการต่อสู้ครับครับ
อ่า ใช้ความจริงขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์เทอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล
ตกลงแถลงไหมน้องหมิว
อีกสักครู่หนึ่งค่ะณตอนนี้ยังไม่แถลงนะคะ
กองทัพบกนะ
ใช่พยายามจะเข้าไปมอนิเตอร์อยู่อีกสักครู่กองทัพบกจะมีการแถลงข้อเท็จจริงกรณีปราสาทตาควายนะคะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอติดตามกันแต่ว่าช่วงนี้ติดตามรายละเอียดของโปรโมชั่นสินค้าได้เลยในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ
ครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับ คุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ